โอเคนะครับ เราก็สมัคร Exness ก่อนนะครับ ก็จะมีต่อลิงก์ของผมนะครับ หลังจากที่เราสมัครแล้ว ก็มาลง Indicator เอ็น ไอ นะครับ เราใช้บัญชี demo ก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะมี Copy Trade ให้นะครับสำหรับท่านที่สมัครแล้วนะครับ ก็ไม่มีค่า Share Profit ด้วยนะครับ ก็จะลองลองใช้กันดูนะครับ เปิดเข้ามานะครับ เราเปิดที่ Bitcoin นะ Bitcoin ยู เอส ดี แล้วก็ลากมานะครับสำหรับท่านที่ยังไม่เคยใช้ เอ็ม ที สี่ นะครับกราฟตอนแรกจะเป็นแบบนี้นะครับ เราเราก็จะเซตกราฟใหม่นะครับ คลิกขวานำ grid ออกนะครับ คลิกขวาอีกที Property นะครับ Exness แล้วต้องทำอย่างไรเออจริงๆก็ใช้ของเดิมได้ แต่ถ้าอยากเปลี่ยนมาสนับสนุนของผมก็ลองติดต่อบริษัทนะครับ แล้วก็เปลี่ยนลิงก์มาได้นะครับ ต่อไปนะครับเราเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยน bar bar up เป็นสีเขียวนะครับ เป็นสีเขียวไม่ให้แสบตานิดนึงนะครับ bar down นะครับ เปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็ส่วนของ Common นะครับ เปลี่ยนเป็น Candlestick นะครับ เป็นแท่งเทียนธรรมดา กดบวกขยายนะครับกดลูกศรซ้ายขวาไว้นะครับ ตอนนี้เราก็จะเห็นราคาของ Bitcoin แล้วนะครับ เราก็เซตเป็น demo ไว้นะครับ Save Template นะ กด Template Save ไว้ โอเค อันนี้ก็จะเป็นแพลตฟอร์มที่ complete นะครับ ที่สอนในคอร์สเรียนนะครับสำหรับในห้องใหญ่นะครับ ก็จะให้แค่บางส่วนนะครับ ต้องสะสมเอาเองนะครับ แต่ว่าในคอร์สเรียนนี้ก็จะให้ครบชุดเลยนะครับ ไม่ต้องหาแล้วก็เรียนรู้ไวขึ้นนะครับทำกำไรได้ไวขึ้นนะครับก็จะมีตรงนี้ให้ตารางซึ่งสามารถ switching ได้นะครับ สมมติผมสวิตช์ไป Bitcoin นะครับ Bitcoin ตรงนี้นะครับ indicator ที่ผมให้วันนี้นะครับ ลองใส่เข้าไปนะ เอ็น ไอ indicator นะครับ เอ็น ไอ ตรงนี้ลากจากทางซ้ายมือมานะครับ เราจะเห็นนิ้วโป้งนะครับนะถ้าท่านเทรดแบบ Forex นะครับ หรือเทรด Gold ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ เวลาเจอสัญญาณกลับตัวนะครับที่ เอช วัน นะสมมติกลับตัวปุ๊บท่านก็สามารถที่จะเปิด Order Sell ได้เลยนะเปิด Order Sell ลงมานะครับ sell ลงมาในราคาเปิดแท่งถัดไปแล้วก็จะมีตัว Stop Loss ด้วยนะครับ Stop Loss ก็คือขอบบนสุดเลยนะครับ ผมก็จะแรงเงาไว้ให้ตรงนี้นะครับ แบบนี้ stop loss นี่นี่คือโซนที่เราจะ sell นะในบางครั้งนะครับ ราคาเปิดอยู่ตรงนี้ที่เราจะ sell แต่ก็จะมีการย่อขึ้นมาได้ นะให้เราวัด Fibo ก็ได้นะครับ วัด Fibo จากราคา ที่สิ้นสุดแท่งเทียนนี้ที่มีนิ้วโป้ง มาที่ไส้แท่งเทียนนะครับ เลเวลที่เราจะเข้า ถ้าเราเข้าเลเวลที่กลางๆหน่อยก็ ห้าสิบ Fibo ห้าสิบ เห็นไหมครับ เราจะได้ราคาดี เพราะ stop loss เราจะสั้นขึ้น นะครับ หรือเราจะเข้าราคาเปิดตรงนี้เลยก็ได้นะครับ แล้วไปเข้าไม้สองสะสมขึ้นไปก็ได้ นะถ้าหลุด ถ้าราคาหลุดขึ้นไปต้องยอมนะครับ หลุด stop loss หลุดไส้บนสุดนี้ขึ้นไปต้องยอม แต่ถือว่าน้อยมากนะครับที่เกิดขึ้น นะแล้วก็ใช้ time frame ใหญ่ด้วยนะครับ แล้วต้องบอกว่าการทำกำไรนี้กินยาวนะครับ เราสังเกตนะ เวลาเข้าตรงนี้นะครับ ลงมาเนี่ยได้ถึง Fibo สี่ร้อยยี่สิบสามจุดหก นะครับ ตรงนี้เท่าไหร่นะ สองหมื่น กว่ากว่าก็คือ สองพัน จุดนะครับ สองพัน จุดถ้าใช้หลอตหนึ่งก็ สองพัน เหรียญนะครับ ถ้าใช้หลอตหนึ่งก็ได้ สองพัน เหรียญ นะครับ สองพัน เหรียญนี่กี่วัน ตั้งแต่วันที่ สิบ สิบเอ็ด วันเดียวนะ คือ Bitcoin เนี่ยจะวิ่งแรงกว่าทองนะครับ วิ่งแรงกว่าทองมากนะครับกำไรจะเยอะกว่า นะครับ แล้วก็มีความเสี่ยงมากกว่านั่นเองนะครับ ให้ตรงจุดนะครับ เข้าให้มีความเสี่ยงน้อยที่สุดนะก็ใช้ นิ้วโป้งเห็นไหมครับ นิ้วโป้งก็คือ ใช้ได้ดีมากเลยนะครับเดี๋ยวผมส่งในห้องนิดหนึ่ง โอเค สวยงามนะครับ นะอย่างเช่นจุดนี้นะครับ ถ้าเราใช้นิ้วโป้ง buy ขึ้นไป นะสังเกตว่าสังเกตนิดนึงตรงนี้ ผมจะ แรงเงานิดนึงนะครับ แรงเงานิดนึง ราคาเข้าก็คือแท่งนี้นะครับ หลังจบนิ้วโป้ง แล้ว stop loss อยู่ตรงไส้แท่งเทียน เห็นไหมครับว่า มีการกระชากลง ได้ถึงพันจุดนะครับ เพราะฉะนั้นต้องบวกพันจุดระยะตรงนี้ไว้ด้วย นะตรงนี้ร้อยจุดเองนะครับ ร้อยจุดเอง เพราะฉะนั้นพอราคา มาตรงเนี้ยเราซื้อตรงนี้เลยก็ได้ขึ้นไป เราจะเล่นจบแท่งเดียวก็ได้นะครับ เอช วัน เนี่ยราคาซื้อจบตรงนี้ ท่านจะได้ กี่เหรียญ สามสิบสาม จุด ไม่ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็ ท่านจะต้องรอ Fibo ลงมานะครับ รอ Fibo ลงมาท่านก็จะได้เยอะกว่านะ นี่ Fibo ห้าสิบ ตรงนี้ แล้วท่านก็ซื้อขึ้นถือไปเลยนะครับ ลากไปละ ลากไปละ สี่ร้อยยี่ สิบสามจุดหก นี่มาตรงนี้ ท่านได้ไปละ สามพันห้าร้อย เหรียญ ถ้าหลอตหนึ่งก็ สามพัน สามพันห้าร้อย เหรียญ นะครับหลอตหนึ่ง ถ้าท่านใช้หลอต ศูนย์จุดหนึ่ง ก็ สามร้อยห้าสิบ เหรียญ นะครับ ถามว่าท่านมี stop loss เท่าไหร่ ท่านก็ลากลงมาตรงนี้ ราคาต่ำสุดแล้วบวกไปอีกพันเพื่อความปลอดภัย ตรงนี้ก็คือลงมา สามสามแปดเก้าหนึ่ง นะครับ เอาทศนิยมออก สอง ตัว สอง ตัวหลังออกไป ก็เป็น สามสามแปด อ่าผมจะเรียกเป็นจุดนะ สามร้อยสามสิบแปด จุด นะครับ อ่าแล้วก็บวกลงไปอีกพัน พันสามร้อยสามสิบแปด จุด นะครับ ถ้าใช้ทุน ร้อยเหรียญหลอตหนึ่งก็แตก พอร้อยเหรียญพอร้อยเหรียญหลอตหนึ่ง ก็ทนได้แค่ร้อยจุด นะครับ ถ้าร้อยเหรียญหลอต ศูนย์จุดหนึ่ง ทนได้พันจุด นะครับ พันจุดตรงนี้ยังแตกอยู่เพราะว่า เราเผื่อระยะยืดไป ก็พันแล้วนะครับ สรุปก็คือ หนึ่งร้อยเหรียญ ศูนย์จุดหนึ่ง ห้ามใช้ นะครับ เพราะ ศูนย์จุดหนึ่ง ร้อยเหรียญก็คือพันจุด มันเท่ากับระยะที่เราเผื่อยืดลงมาพอดี นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้น้อยกว่า ศูนย์จุดหนึ่ง ถ้าร้อยเหรียญนะครับ ท่านก็ใช้ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ตรงนี้รอดนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ศูนย์จุดศูนย์ห้า แล้วขึ้นไป สามพันห้าร้อย ได้เท่าไหร่ล่ะ สามพันห้าร้อย เหรียญนะครับ ผมลองคำนวณดู ศูนย์จุดศูนย์ห้า คูณ สามพันห้าร้อย ท่านได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญ นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่า น่าสนใจนะครับ นะเราเทรดระยะยาวเราเทรดแบบนี้นะ ดีกว่าซื้อซื้อขายขายนะครับ ระยะยาวนะครับ แต่ต้องเข้าจุด ที่ผมทำ indicator ไว้ นะครับ เนี่ย indicator ไว้ นะถ้าท่านออกไม่ถึง Fibo สี่ร้อย ก็ได้ ท่านไปออกแค่ Fibo เท่าไหร่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ก็ยังได้นะครับ เดี๋ยวผมลบตรงนี้ออกก่อน ภาพจะซ้อนกัน นะตรงนี้ ถ้าท่านออก Fibo หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ตรงนี้ก็ได้ Fibo สองร้อยหกสิบเอ็ด Fibo สี่ร้อย ได้ สาม ระดับ นะครับ หรือท่านจะทำเป็นแบบจำนวนเท่าก็ได้ ระยะนี้ก็คือ หนึ่งร้อย นะครับ หนึ่งร้อย ก็คือ หนึ่งเอ็กซ์ นะครับ ผมไปแก้ Fibo เพิ่มมา หนึ่งเอ็กซ์ ตรงนี้เป็น สองเอ็กซ์ ตรงนี้เป็น สามเอ็กซ์ นะครับ ท่านก็ไปปรับตรงนี้ คลิกขวาที่เส้นปะ Fibo Property นะครับ แล้วก็ท่านก็ไปเพิ่มตรงนี้ เหมือนที่ผมเพิ่ม นะครับ หนึ่ง หนึ่งร้อย สอง สองร้อย สาม สามร้อย ถ้าท่านเพิ่มอีกตัวหนึ่ง สี่ สี่ร้อย สี่ร้อย เท่านะครับ อ่า สี่ สี่ร้อย ก็เป็น สามร้อย เท่า จากระยะตรงนี้ นะมันจะเป็นบล็อกบล็อกนะครับ เนี่ยท่านกดตรงนี้ค้างไว้นะครับ กด Ctrl C นะ มันจะเป็น Copy Copy มาได้ โอเค สวยงามมากนะครับตอนนี้นะครับ นะ ก็ลองไป ฝึกดูนะครับ ตอนนี้เวลาจะหมดแล้วนะ เหลืออีก สิบ นาที โอเค เราก็เทรดที่ เอ็ม ห้า เรารอนิ้วโป้งนะครับ ถ้าเป็น เอ็ม ห้า เนี่ย นิ้วโป้งจะไม่เหมาะเท่าไหร่ นะครับ ไม่เหมาะต่อการ ต่อการเทรดแบบ กลับตัวเท่าไหร่ เพราะว่าอะไร เพราะว่าอย่างที่เข้าใจก็คือ Bitcoin เนี่ยมีแรงเหวี่ยง ได้ถึงพันจุด นะครับ อันนี้ก็ถูกเหวี่ยงขึ้นมานะ สังเกตได้ว่าบางจุดเนี่ย ถ้าเราเข้า ก็จะโดน stop loss บางจุดถ้าเราเข้าก็ไหลยาว นะ ก็ ยังไม่ดีเท่ากับ time frame ใหญ่ ก็ขอให้ท่านไปเทรดที่ time frame เอช หนึ่ง ดีกว่า สวยงาม นะ ใจร่มๆนะครับ เข้าไปปุ๊บก็รอ สี่ห้า ชั่วโมงได้เลยนะไม่ต้องปวดตาทน ดูจอนะครับ ออย่างแพลตฟอร์มตรงนี้เนี่ยในคอร์สนะครับ ผมจะมีตัวนี้อยู่ ถ้าขึ้นว่า not recommend ก็คือไม่แนะนำให้เทรด ก็จะเป็น sideway ซึ่งเขาจะ เราก็จะเทรดแบบนี้ก็คือชนเส้นขอบ แล้วก็เทรดลงมา ชนเส้นขอบล่างก็เทรดขึ้นไป ก็เล่นกินกำไรเป็นรอบๆได้ นะครับ ใช้ เอ็ม ห้า ก็ได้นะครับ ชนเส้นแบบนี้ครับ ชนเส้น ทะลุเส้น ถ้าทะลุเส้นเมื่อไหร่เราก็รอ รอให้เกิด volume เขียวก่อนแล้วค่อยแล้วค่อยเข้า ต้องเกิดเขียวก่อนนะ ถ้ายังไม่เกิดเขียวก็คือมันลากยาวลงไปได้อีกนะครับ ต้องเกิดเขียวก่อน แล้วค่อยเข้าตรงนี้นะครับ พอเข้าเสร็จก็ลากยาวไป จะขายเมื่อไหร่ ขายเมื่อ volume แดงมาตรงนี้ ตรงนี้ผมก็ขายไป นะครับ โดยที่ stop loss ก็คือตรงนี้ จุด low สุดตรงนี้ สังเกตตรงนี้เจอนิ้วโป้งด้วย เป็นการ reconfirm นะครับ แล้วก็ indicator ที่ผมให้ไปตรงนี้ Lucky Indicator นะครับ ก็เป็นการกลับตัว เป็นตัว confirm กลับตัวนะครับ นะอีกจุดหนึ่งที่เราจะต้องดูก็คือเมื่อ อี เอ็ม เอ cross ตัดกัน เป็นการ confirm ว่าวิ่งขึ้นไป นะถ้าเราไปเข้าในโซนนี้ ในโซนที่ยังไม่ตัดก็ถือว่า เข้าก่อนเวลา เพราะว่าอะไร เพราะว่าเส้น อี เอ็ม เอ ยัง ยังเรียงตัวลงมาอยู่ นะครับ แต่ถ้าใครเล่นชำนาญแล้วเนี่ยจะมองออกว่า ถ้า อี เอ็ม เอ นะครับ ความกว้างมันลดลงเนี่ย มันจะเริ่มกลับตัวแล้ว นะครับ อย่างเช่น Bitcoin ผมจะให้ ห้าร้อย จุด นะครับ ความกว้างของ อี เอ็ม เอ ตรงนี้ นะลองไปวัดดูนะ ถ้ากว้างน้อยกว่า ห้าร้อย จุดเมื่อไหร่มันจะกลับตัวนะครับ นั้นเราจะได้จุดกลับตัวที่ดีก่อนที่เส้น อี เอ็ม เอ จะตัดกันด้วยนะครับ อย่างเช่นวิ่งมาตรงนี้นะครับ วิ่งมาลง เราย้อนกลับไปดูวันสองวันก่อนหน้านี้ อย่างเมื่อวานนะครับ ตรงนี้เป็นเส้นแบ่งวัน นะเมื่อวานนี่พุ่งกระชากขึ้นไปแรงเลยนะ พุ่งกระชาก volume นะครับ สีเขียวตรงนี้ขึ้นไปแรง เราจะเข้าตอนไหนนะครับ เปิด ย้อนกลับไป ครับเวลาที่เราดูกราฟย้อนหลังเราต้องเอาลูกศรออกซ้ายขวา นะครับ โอเค ตรงนี้นะครับ เวลาที่เขาลากสมมุติว่าถ้าท่านเทรดแบบหลอตหนักระยะสั้น เจอนิ้วโป้งท่านกด put ลงไป นะครับ แล้วกด sell ลงไปแล้วท่านอาจจะโดนดีดได้นะครับ เพราะว่า volume เขียวยังมีอยู่ ท่านต้องรอ volume แดงก่อน นะครับ volume แดงแบบนี้แท่งเนี้ยหลังจบแท่งนี้ท่านกดเลยนะครับ กดยาว stop loss ก็คือข้างบน นะครับ นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูทองนะ เหลือเวลาอีกสามนาทีนะครับบางท่านก็เทรดทองด้วยนะครับ สำหรับทองนะครับสำหรับทอง กดลูกศรทั้งสองฝั่งนะครับ ก็จะมาราคาปัจจุบัน สำหรับทองเมื่อวันศุกร์สังเกตการกระชากลงแรงนะครับ ทองนี่ก็จะวิ่งประมาณเท่าไหร่ สองพัน จุดต่อวัน หนึ่งพันสองร้อย ปกติเต็มที่ก็ สองพัน สองพันห้าร้อย นะครับ ก็ลองดูนะครับ ทองตรงนี้วิ่งลงมา สังเกตนะครับ ผมยังไม่ได้เข้าเลยนะ ตรงส่วนนี้ยังไม่ได้เข้า order buy เลยนะครับ ถึงแม้ว่าจะชนขอบนะครับ มีการ reversal นะครับ นิ้วโป้ง reversal ขึ้นไป นะพยายาม reversal หลายจุดเลย ตั้งแต่จุดนี้นิ้วโป้งที่หนึ่ง นิ้วโป้งที่สอง นะครับ ถ้าเจอนิ้วโป้ง double เนี่ย ผมเล่น binary option นะครับ ผมเข้าที่นิ้วโป้งที่สองนะครับ แล้วกดออกหนึ่งแท่งเทียนนะครับ ห้า นาทีก็ win แล้วนะครับ แล้วก็สังเกตนะ พอเจอเขียวหนึ่ง เขียวสอง แล้วเดี๋ยวเขียวจะมากขึ้นเรื่อยๆ ก็กลับตัวนะครับ ผมจะเข้าตรงนี้ ถ้าเทรดทองนะครับ เข้าตรงนี้ เส้น volume นะครับ สีเขียวก่อน เขียวแท่งแรกเข้าเลยนะครับ วิ่งไป แล้วก็ไปออกแท่งสีแดงตรงนี้ แท่งสีแดงตรงนี้ง่ายนะครับ ง่ายไม่ยากนะครับ ถ้าท่านลองฝึกสังเกตกราฟบ่อยๆ ทุกอย่างได้มาจากการ observe สังเกตกราฟ ดูทุกวันนะครับ ท่านก็จะรู้พฤติกรรม ถ้ามือใหม่ มักจะ overtrade นะครับ เสียเงิน นะครับ แล้วก็เทรดผิดๆถูกๆนะครับ ให้นำเงินที่เสียมาศึกษาคอร์สเรียนดีกว่านะครับ จะได้ประโยชน์แล้วก็ สามารถทำกำไรได้ ร่นเวลานะครับ รักษาเงินต้นไว้นะครับ ใครมีคำถาม สงสัยตรงไหน ก็สามารถถามได้นะครับตอนนี้นะครับ